มันจบแล้วครับผมจะไม่เกิดขึ้นสำหรับดีลของคาร์ลอส บาเลบาหลังจากที่ดาวิสออตีนเนี่ยได้ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่เดินหน้าคว้าตัวคาร์ลอส บาเลบาในซัมเมอร์นี้ โดยมีการติดต่อกันจริงๆครับผมทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับไบรตันและแมนยูไนเต็ดก็ชื่นชอบนักเตะเป็นอย่างมากครับผม แต่แมนยูมองว่าประสบการณ์ของคาร์ลอส บาเลบาในพรีเมียร์ลีก 2 ปี ถ้าเทียบเท่ากับราคาที่ไบรตันตั้งค่าตัวไว้ แมนยูมองว่าแพงเกินไปครับผม ก็ผู้จัดการทีมของไบรตันก็ได้ออกมายืนยันว่าจะเก็บคาร์ลอส บาเลบาไว้อีกหนึ่งฤดูกาลนะครับผม และจะพร้อมปล่อยในปี 2026 ในซัมเมอร์หน้า ซึ่งคาร์ลอส บาเลบาเนี่ยก็ชื่นชอบที่จะมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่มีความสุขหรืออึดอัด ถ้าจะยังอยู่กับไบรตันต่อไปโหอันนี้ก็ต้องนับถือใจของคาร์ลอส บาเลบานะ ถึงแม้ว่าดีลจะไม่เกิดขึ้นแต่ก็ไม่ได้งองแงอะไรขนาดนั้นนะครับผม ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ก็อาจจะต้องเบี่ยงเบนไปหากองกลางตัวใหม่อย่างอดัมวอตตันแล้วก็มอร์เทนฮิลแมนของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับผม อดัมวอตตันเนี่ยก็อาจจะตรงสเปคหน่อยเพราะอยู่ในพรีเมียร์ลีกกับทีมคริสตัลพาเลซ ส่วนมอร์เทนฮิลแมนเนี่ย ศิษย์เก่าของรูเบนอาโมริมจากสปอร์ติ้งลิสบอนก็สปอร์ติ้งลิสบอนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ มีการค้าขายมา ยาวนานนะครับผม ซึ่งผมก็เลยมองว่าถ้าเราจะคว้าจากสปอร์ติ้งลิสบอน หรือคว้าจากพรีเมียร์ลีก ผมว่า2ดีลเนี่ยโอเค แต่ดีลของไอ้มอร์เทนฮิลแมนเนี่ย ลิสบอนตั้งค่าตัวไว้ที่ 50 ล้านปอนด์ ก็ต้องรอดูว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเก็บหอมรอมริบเพื่อที่จะคว้าคาร์ลอส บาเลบาในซัมเมอร์หน้าหรือเปล่า หรือจะจบกองกลางให้ได้ภายในตลาดซัมเมอร์นี้ เดี๋ยวเราก็ต้องรอติดตามชมกันดูอีกทีนะครับผม ถ้ามีอะไรอัปเดตผมจะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกัน